น้ำแข็งใสลอดช่องน้ำกะทิเหมือนบิงซูเลยใช่ไหมเฮ้ยมันมาชามใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเอ้าสั่งมาแล้วแล้วก็ต้องกินสิเฮ้ยชามมันตกแต่งมาสวยดีนะนั่นตกแต่งมีเหมือนวิปครีมด้วยนะเลยหรือเป็นกะทินะเดี๋ยวต้องลองชิมดูแล้วกันเพื่อนเพื่อนเห็นถ้วยนี้ไหมถ้วยนี้คือน้ำตาลสดหรือน้ำตาลกะทินะอร่อยมากเลยถ้วยนี้จะบอกให้ถึงเวลาที่เราชิมแล้วโม้อยู่ได้ตั้งนานเราบอกเพื่อนหรือยังวันนี้เรามากินที่ร้าน sava ที่เอ็มโพเรียมนะจ๊ะค่อยๆละเลียดชิมไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไงเราจะบอกให้นะว่ารสชาติมันยังไงบ้าง
กินคนเดียวไม่ต้องใช้ช้อนกลางหรอก น้ำตาลเนี่ยเอามาหยอดกับ ไอติมใช่ป่ะ จะเป็นก้อน ก็เด็ดเลยก็กลายเป็นน้ำตาลปึก เป็นเม็ดหนึบๆ
ตัวที่มันเป็นฟูๆก็เป็นเหมือนคือน้ำแข็งปั่นกับกะทิอ่ะแล้วมันกลมกล่อมมากๆเลยความหวานนะมันไม่ได้หวานมากเกินไปกินได้เรื่อยๆเลยอ่ะถ้าถามว่ากินหมดไหมตัวอีกแล้วของอร่อยนี่กินไปเรื่อยๆไม่รู้ตัวเลยว่าหมดถ้าเกิดใครอยากดูคลิปดีๆอย่างเงี้ยอย่าลืมติดตามดูยิ้มรีวิวไปเรื่อยแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายจ้า